คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่มารีวิวตัวละครใหม่ ซึ่งผมยังไม่รู้ชื่อมันด้วยซ้ำไปนะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าเกมเลยแล้วกันเนาะ มาแล้ว เดี๋ยวทำเป็น element ก่อนแป๊บนึง เฮ้ย นั่ง ตัวละครนี้ถ้าใครรู้ว่ามาจากเรื่องอะไรก็บอกกันได้นะครับ ท่าหนึ่งเหมือนเป็นการเรียกเสาลงมาแทง อัพ 2,500 damage 48,000 เอากดผิดแป๊บ อัพ 2,500 damage 48,000 อัพ 7,500 damage 126,000 อัพ 10,000 damage 236,000 ก็เยอะอยู่นะ เปลี่ยนท่าซะด้วย ถ้ามันเหมือนเอาดาบแทงหรือปล่อยดาบหรือเปล่าวะ เหมือนมันเอาดาบแทงซะมากกว่า อัพอีก 15,000 damage 300,000 อัพ 24,000 เปลี่ยนท่า damage 490,000 เพื่ออันนี้ของผมเวล100กว่าๆนะครับ มันเหมือนจะใช้พลังน้ำแข็ง เดี๋ยว เหมือนมันจะเรียกคนออกมาใช้แทนมันนะ ต่อไปก็จะเป็นการบลัฟ ผมว่าประมาณ1 ล้าน 1,730,000 มีติดฟรีซของเผื่อใครไม่เชื่อเนี่ยเวล128เนี่ย ถ้าเวลตันน่าจะอยู่ประมาณ2 ล้านนิดๆ ประมาณ2 ล้าน 4 2 ล้าน 3ประมาณเนี้ย ใช้ตังค์อัพแค่50,000 นิดๆ ใครที่ชอบคลิปนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ รวมถึงกดติดตามอะ